สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Lucid Trader นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการหาจุดกลับตัวด้วย Volume Spike นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Volume Spike เนี่ยเป็นหนึ่งในทฤษฎีในการหาจุดกลับตัวนั่นเองนะครับ โดยต้องบอกนักลงทุนก่อนว่ามาทำความเข้าใจก่อน Volume Spike คืออะไรนะครับ Volume Spike เนี่ยคือวันที่หุ้นหรือว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมีปริมาณการซื้อขายผิดปกติมากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ไม่ว่าจะ สอง เท่า สาม เท่า หรือ สี่ เท่านะครับ โดย Volume Spike เนี่ยเป็นสัญญาณคอยเตือนว่ามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะนะครับ ส่วนมากเนี่ยปริมาณการซื้อขายที่ผิดปกติเนี่ยมามักจะมาจากข่าวที่เซอร์ไพรส์ตลาดนะครับ โดยในทฤษฎีนะครับในทฤษฎีหนังสือนะครับของแม็กกี้ที่ชื่อว่า Extraordinary Popular Delusion and the Madness of the Crowd นะครับได้บอกว่า Volume Spike เนี่ยบ่งชี้ถึงในช่วงที่เป็นผลของนักลงทุนจำนวนมากที่มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน และเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งเขาเปรียบได้กับว่าเวลาที่ทุกคนกำลังขึ้นเรือลำเดียวกันเนี่ยนะครับในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยสุดท้ายก็คืออะไร สุดท้ายเนี่ยเรือจะจมนะครับ ซึ่งเขาเปรียบเทียบให้เห็นว่าโอเคเวลาที่คนส่วนมากเข้ามาเล่นนะครับ มันมักจะเป็นจุดกลับตัวนะครับ การเปลี่ยนแนวโน้มคือแนวโน้มใกล้จบนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีนะครับของ Volume Spike นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเพียงทฤษฎีนะครับ คือสามารถใช้ช่วยประกอบการเทรดของเราได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมมานะครับให้กับนักลงทุนดูนะครับ ก็หุ้นตัวแรกนะครับ ดี แท็ก นะครับ จะเห็นได้ว่าจังหวะที่เกิด Volume Spike นะครับ แท่งนี้นะครับ แท่งนี้จะเห็นได้ว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยผิดปกติเลย คือโดดขึ้นมาสูงกว่าเพื่อนเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็คือยังไม่จบยังไม่กลับตัวจริงนะครับ คือลงต่อนิดหน่อยแล้วก็กลับตัวในที่สุดนะครับ เป็นสัญญาณที่ว่าราคาเนี่ยใกล้จบแนวโน้มนั่นเองนะครับ แล้วก็จังหวะที่สองแท่งนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยปริมาณการซื้อขายผิดปกติอย่างมากเลยนะครับ คือพุ่งมาค่อนข้างสูงเลยนะครับ คือแต่เดิมเนี่ยเทรดอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าอยู่ดีวันเนี้ยวันเนี้ยแท่งเนี้ยปริมาณการซื้อขายแบบผิดปกติ ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณการกลับตัวของรอบนะครับ คืออาจจะไม่ใช่กลับวันนั้นเลย แต่ว่าเป็นสัญญาณว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยกลับตัวขึ้นในที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหุ้น ดี แท็ก นะครับ ก็มีอีกตัวอย่างนะครับ ก็ทำหลาย ๆ ตัวอย่างไว้ให้กับนักทุนดูนะครับ จะได้เอาไว้ศึกษากันนะครับ เอ เอ วี นะครับสำหรับหุ้น เอ เอ วี อ่า ช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นได้ว่าราคาเกิด Volume Spike แท่งนี้เลย แท่งนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดกลับตัวนะครับ เป็น turning point พอดีนะครับ คือแท่งที่ อ่า Volume มีปริมาณซื้อขายแบบสูงค่อนข้างสูงอย่างมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เกิดการกลับตัว ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะครับ ถ้านักลงทุนสังเกตดูดีๆเนี่ย สังเกตดูดีๆเนี่ย มันก็มี Volume Spike แท่งอื่นที่ไม่ได้กลับตัว อย่างเช่น อ่า แท่งเนี้ยนะครับ อันเนี้ยเป็นแท่ง breakout นะครับ ซึ่งมันจะขัดแย้งกับทฤษฎีการ breakout ที่ต้องมาพร้อมกับ Volume ที่หนาแน่นใช่ไหมครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็อยากฝากนักลงทุนให้ไปศึกษาต่อว่า การใช้เพียงทฤษฎีเดียวเนี่ย เราจะมาใช้ Volume Spike เพียงอย่างเดียว แล้วเพื่อจะหาจุดกลับตัว ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นไปค่อนข้างยากนะครับ คือดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ควรจะอาศัยองค์ประกอบอื่นมาช่วยในการหาจุดกลับตัวเพิ่มเติม อย่างเช่น พวก Divergence แนวรับแนวต้าน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันจะทำให้การหาจุดกลับตัวเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่า Volume Spike ที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นหนึ่งในทฤษฎีในการช่วยในการหาจุดกลับตัวเท่านั้นเอง คือไม่ได้บอกว่าพอเกิด Volume Spike แล้วมันต้องกลับตัวไม่ใช่นะ คือเป็นทฤษฎีหนึ่งนะครับ เป็นหลักการหนึ่งในการช่วยในการหาจุดกลับตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ เอ เอ วี นะครับ ต่อมา เอส ซี บี นะครับ ก็อ่าช่วงนี้นะครับ คือเกิด Volume Spike นะครับ แท่งนี้นะครับ คือราคาซื้อขายผิดปกตินะครับ ขึ้นมาค่อนข้างแรง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยขึ้นไป สองสาม วันแล้วครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพักตัวลงมาในที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ เอส ซี บี นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ InTouch นะครับ InTouch อ่า แท่งนี้ แท่งนี้ชัดเจนเลยครับ คือ Volume Spike แบบมหาศาลเลยนะครับ ก็อ่าเกิด Volume Spike เข้ามานะครับ ในจังหวะที่ราคาพักตัว แล้วก็แท่งเนี้ยมีแรงซื้อขายที่ค่อนข้างหนาแน่นกว่า ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างหนาแน่นกว่าปกติทั่วไปนะครับ คือไม่ว่าจะข่าวอะไรก็ตามเนี่ย คือนักเทคนิคเราเชื่อในสะท้อนว่าราคาเนี่ยสะท้อนพฤติกรรมทั้งหมดไปแล้วนะครับ มันอาจจะเป็นการซื้อขายของรายใหญ่ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นข่าวอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ แต่เราเชื่อว่าถ้าเป็นนักเทคนิคเนี่ยจะเชื่อว่าโอเคราคาเนี่ยสะท้อนข้อมูลทุกอย่างไปหมดแล้ว เราเชื่อในราคานะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยราคาก็ปรับตัวขึ้นไปในที่สุดนะครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ Synnex นะครับ ต้องบอกก่อนว่าสามารถใช้ได้ทุก Product เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องหุ้นนะครับสำหรับทฤษฎี Volume Spike นี้นะครับอ่าช่วงนี้นะครับอ่านี่ครับแท่งนี้เกิด Volume Spike ขึ้นมานะครับ คือ Volume แบบผิดปกติครับ ดูง่ายๆ Volume Spike เนี่ยคือ Volume ที่มันโดดขึ้นมาผิดปกตินะครับ ใครที่ดูไม่ออกว่าเฮ้ยนะครับมัน Volume Spike หรือไม่นะครับ เพราะบางทีเนี่ยแท่งแท่งมันสูงมันเยอะอ่ะอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ข้ามการเทรดนั้นออกไปนะครับ คือถ้าเรามองไม่ชัดเจนจริงเนี่ยนะครับให้ข้ามการเทรดนั้นออกไป แต่ว่าโอเคถ้าเรามองชัดว่ามันเป็น Volume Spike นะอ่ะอย่างเงี้ยค่อยพิจารณาการเทรดนะครับ ก็ขึ้นไปต่อนิดนึงแล้วก็สุดท้ายก็ลงนะครับ อีกรอบนึงเหมือนกันครับ เกิด Volume Spike ขึ้นไปต่ออีกนิดนึงแล้วก็สุดท้ายก็ลงนะครับ ก็ตัว Synnex เนี่ยก็มี Volume Spike หลายรอบอ่ารอบนี้ก็ กึ่งๆ เช่นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ารอบนี้ปรับตัวลดลงต่อค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ต้องอาศัยองค์ประกอบอื่นอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับ Volume Spike เนี่ยเป็นเพียงทฤษฎีหนึ่งเป็นเพียงหลักการหนึ่งในการหาจุดกลับตัวของราคานะครับ ซึ่งถ้าเราอยากให้มันมีประสิทธิภาพมากกว่า เพราะว่าการกลับตัวการหาจุดกลับตัวเนี่ยต้องบอกว่าต้องใช้องค์ประกอบค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะใช้หลักองค์ประกอบในการอย่างอื่นเข้ามาช่วยดูด้วยเสริมเสริมซึ่งกันและกันนะครับ มันจะให้การหาจุดกลับตัวของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการเป็นแนวคิดนะครับ การหาจุดกลับตัวโดย Volume Spike นะครับ อันนี้ผมก็นำเสนอนะครับ ก็มีเขียนในเป็นบทความนะครับ สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของ Lucid Trader หน้านี้นะครับ เดี๋ยวโพสต์ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอกำลังใจนะครับ ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ